โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเว็บไซต์ Tescopro นะครับซึ่งผมอ่านถูกหรือผิดต้องขออภัยด้วยนะครับคนดูซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมเพิ่งไปเจอมานะครับคนดูและมันก็เพิ่งเปิดมาใหม่ด้วยนะครับเปิดมาได้7วันเองนะครับคนดูเป็นเว็บไซต์ที่เทรดตามเจ้านะครับคนดูเทรดตามเจ้านะครับฟังไม่ผิดนะครับคนดูเทรดมีแต่ได้กับได้นะครับคนดูถ้าเราเทรดไปนะครับเราเทรดตามเจ้าไปแล้วเทรดไม่ได้เทรดเสียอย่างเนี้ยเราสามารถรับเงินคืนเขาจะให้เงินเราเลยคืนเงินเรานะครับคนดูแต่ถ้าเราเทรดตามเจ้าเราส่วนมากมันจะมีแต่ได้กับได้มันไม่มีพลาดแน่นอนนะครับคนดูแต่ถ้าคุณไปเทรดเองนะครับเทรดเองเทรดผิดกติกาของเขาเขาก็จะไม่คืนเงินนะครับคนดูสำหรับใครที่สมัครใหม่นะครับเขาก็จะให้จำนวนเหรียญนะครับจำนวน10 USDT นะครับฟังไม่ผิดให้10 USDT เนี่ยจำนวน2วันเท่านั้นนะครับคนดูเพื่อมาทดลองในการเทรดนะครับคนดูการเทรดเนี่ยจะสามารถเทรดได้วันละ1ครั้งนะครับคนดูวันจันทร์หาวันศุกร์ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับสามารถเทรดได้2ครั้งก็คือเสาร์อาทิตย์เราสามารถกำไรได้2ครั้งเลยวันจันทร์หาวันศุกร์เนี่ยเราจะสามารถเทรดได้เวลา 15 นาฬิกานะครับคนดูหรือว่าบ่าย3โมงส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับจะมี 15 นาฬิกากับ 21 นาฬิกานะครับหรือว่า3ทุ่มนะครับการเทรดเนี่ยวิธีการเทรดก็เทรดง่ายๆนะครับคนดูเพราะว่าถ้าเราสมัครครั้งแรกเขาจะให้ทรัพย์สิน 10 USDT ตรงนี้นะครับคนดูและเว็บไซต์ตัวนี้ถอนขั้นต่ำคือ 10 USDT นะครับคนดูเราจะกำไรในการเทรดของเราเนี่ยวันหนึ่งไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับคนดูถ้าเขาให้มาแล้วคุณคิดว่าคุณเจ๋งอย่างเนี้ยคุณเทรดโหดๆอย่างเนี้ยคุณก็สามารถเทรดนอกจากเวลาที่เขามานะครับเหมือนเจ้ามาบ่าย 3อย่างเนี้ยเขาจะมาให้บอกเราวิธีการเทรดนะครับหรือว่าเทรดตามเจ้านั่นแหละถ้าเราอยากเทรดนอกเหนือเวลาก็เทรดได้นะครับและทำเงินไปถึง10 USDT เราก็สามารถถอนได้นะครับแต่ถ้าเราสมัครปุ๊บแล้วมี10 USDT อย่างเนี้ยเราไม่สามารถถอนได้นะครับคนดูเราต้องทำเงินให้มันถึง10 USDT เพราะว่าเงินตัวนั้นเป็นเงินมาให้ทดลองนะครับคนดูและเหรียญก็จะมีหลายเหรียญมากๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญ USDT เหรียญ GAL STRM TUSD PAX TOKE SYS นะครับมีหลายเหรียญมากๆนะครับคนดูเนี่ย TRX มีปะ TRX ก็มีเนี่ยมีหลายเหรียญนี่ครับนี่คือตลาดการเทรดนะครับมีหลายเหรียญใครที่อยากเทรดเหรียญไหนก็สามารถมาเทรดได้นะครับคนดูนี่การเทรดโคตรดีอ่ะตอนนี้ 14:41 นาทีนะครับก็เหลืออีกประมาณ19นาทีนะครับเขาก็จะมาแล้วนะครับคนดู เทรดตามเจ้าเทรดตามเจ้าวิธีการเทรดง่ายๆนะครับคนดูเดี๋ยวผมจะบอกนะครับก็คือให้คนดูกดเข้าไปตรงหน้าแรกนะครับคนดูแล้วก็บริการออนไลน์นะครับปุ๊บแล้วก็ Line Open Chat นะครับกดเข้าไปเลยเพื่อไปตามเจ้าไงคนดูแล้วก็กดเปิดอยู่ในกลุ่มของเขามี618คนนะครับปะนะครับเดี๋ยวเราขอเข้ารวมไปเลยตรงนี้ให้ใส่รหัสนะครับคนดูให้ใส่รหัส UID ของเราไงนะครับ ID ของเราเนี่ยกดเข้าไปตรงของฉันแล้วก็นี่ ID 11891 ใส่ไป 11891 แล้วก็เข้าร่วมไปเลยเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเวลาเทรด 15 นาฬิกากับ2ทุ่มครึ่งนะครับวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ2ทุ่มครึ่งนะครับแต่ถ้าวันทั่วไปอ่ะมีแต่ 15 นาฬิกาใกล้หรือยังใกล้หรือยังใกล้จะมาหรือยังในนี้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นมีเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมจะไปดูเมื่อวานที่เขาเทรดกันเนาะนี่คือเมื่อวานครับคุณดูอ๋อเมื่อวานเขาเปลี่ยนเวลาเทรดเหรอเราจะส่งสัญญาณเทรดในเวลา 2 ทุ่มครึ่งให้ผู้เติมเงินอ๋อเมื่อวานเนี่ยเขาเทรดเวลา 2 ทุ่มครึ่งอ๋อนี่ไงคุณดูเมื่อวานเขาเทรด 2 ทุ่มครึ่งนะครับเนี่ยเขาก็จะบอกเลยเวลาเทรด 2 ทุ่มครึ่งนะงดการส่งข้อความงดการส่งข้อความนะครับถึงเวลาเทรดแล้วนะครับคุณดูเห็นปะเขาก็จะบอกวิธีการเทรดเทรดยังไงนะครับเขาจะเทรดเหรียญนี้นะครับเหรียญ ADA แล้วก็ทับ USDT เมื่อวานเนี่ยเขาเทรดนี่ครับตามนี้นะครับเราก็สามารถเทรดตามเขาได้นะครับคุณดูเนี่ยแล้วก็กดปิดอย่างเนี้ยเขาจะบอกวิธีการเทรดแล้วก็งดส่งข้อความเนี่ยเห็นปะก็ทำตามเขานะครับแล้วก็หมดเวลาเทรดนะครับพอหมดเวลาเทรดปุ๊บเนี่ยเห็นปะพวกที่เทรดเขาก็จะได้เงินเยอะมากนะครับคุณดูเห็นไหมคนเทรดโคตรเยอะเลยครับเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมง่ายๆนะครับแค่เราเทรดตามเจ้าเราก็ได้ถ้าเราไม่ได้นะครับคุณดูเราก็ยังสามารถรับเงินคืนจากเขาได้นะครับคุณดูอันนี้คืออยู่ในกลุ่มเขาเขาจะมีเทรดตามเจ้าไงคุณดูโคตรดีนี่แหละเว็บไซต์ตัวนี้ที่ผมเห็นแล้วคิดว่ามันดีผมก็เลยเอามาแนะนำคนดูไงคนดูแล้วยังมีดาวน์โหลดใน Google Play ด้วยนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับคนดูสามารถดาวน์โหลดได้นะครับคนดูใครที่สนใจอยากสมัครนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการสมัครท้ายคลิปนะคนดูเนาะ แต่ตอนนี้คือผมอธิบายในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับและการถอนเงินนะครับสำหรับงานนี้นะครับคนดูก็จะมีถอนเข้าธนาคารก็มีนะถอนเข้าเหรียญ USDT ETH นะครับ XAUT นะครับมีหลายเหรียญมากๆนะครับคนดูเราสามารถถอนได้รายละเอียดการถอนนะครับวิธีเวลาการถอนนะครับก็ถอนวันที่ 10 20 แล้วก็ 30 ของเวลา 8 โมงหาเที่ยงนะครับของวันที่ 10 20 30 นะครับแล้วก็เขาจะเงินก็จะเข้าประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นนะครับคนดูอันนี้คือการถอนเนาะซึ่งผมก็มีนะยอดเงินมีอยู่ 45 USDT นะครับคนดูผมจะเทรดไปเรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่ 10 ผมก็จะทำการถอนเงินนะครับและจะถอนให้ดูว่าเงินจะเข้าไหมนะครับและสำหรับใครที่อยากเติมเงินนะครับก็สามารถกดเข้าไปตรงคำว่าเติมเงินได้นะครับคนดูก็จะมีหลายๆเหรียญให้เติมนะครับใครสะดวกเติมผ่านช่องทางไหนผ่านเหรียญอะไรก็สามารถเติมได้นะครับพอดูตามนี้นะครับและบัญชีธนาคารนะครับสำหรับใครที่อยากผูกบัญชีธนาคารเดี๋ยวผมจะเพิ่มบัญชีธนาคารให้ดูเนาะเดี๋ยวผมจะเลือกไอ้มันมี KBank ให้เรียบร้อยแล้วเหรอมันมีแต่ KBank เหรอสกุลเงินบาทกรอกชื่อธนาคารชื่อธนาคารนี้น่าจะกสิกรใช่ปะชื่อของผม หมายเลขบัญชีธนาคารอ่ะตรวจสอบเสร็จกดส่งเรียบร้อยแล้วผูกเสร็จแล้วเฮ้ยผูกง่ายจังวะถ้าแนะนำเพื่อนเนี่ยได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่ค่าคอมมิชชั่นระดับ 1 ได้ 6% ระดับ 2 ได้ 2% ระดับ 3 ได้ 1% ค่าคอมมิชชั่นการซื้อขายของทีมระดับ 1 ได้ 5% ระดับ 2 ได้ 3% และระดับ 3 ได้ 2% ครับผมดูแล้วก็คัดลอกแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นดีเฮ้ยงานนี้ดีนะผมว่าสายเทรดมันเทรดตามเจ้านี่แหละมันดีตรงนี้นี่แหละใครที่ใจเย็นๆก็สามารถรับเงินฟรีๆในแต่ละวันได้เลยเนี่ยวิธีการเทรดเนาะโอเคทีนี้เราไปดูวิธีการสมัครนะครับสำหรับใครที่อยากสมัครเนาะไปมานะครับวิธีการสมัครนะครับอันแรกเลยนะครับก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับใส่ไปเลยนะครับขั้นตอนที่2คือขอรหัส OTP นะครับ OTP เนี่ยเราใส่เบอร์โทรศัพท์เราต้องให้ถูกต้องนะก็คือเราขอ OTP เนี่ยมันจะส่งเข้าเบอร์โทรศัพท์ของเราไงนะครับหลังจากมันส่งรหัส OTP ไปใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับและถัดมาก็จะเป็นรหัสผ่านรหัสผ่านเนี่ยเราต้องใส่ให้เหมือนกันทั้ง2อันเลยนะครับนี่ไงเห็นปะเสาร์อาทิตย์ช่วงบ่าย3จะมีเทรดทุกเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับเนี่ยเขาถามอยู่ในกลุ่มเห็นไหมที่ผมเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยมาต่อที่สมัครดีกว่านะครับใส่รหัสให้ถูกเหมือนกัน2อันเนี่ยนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือรหัสยืนยันรหัสยืนยันนี่ก็คือ 532097นะครับอันนี้คือเป็นรหัสแนะนำนะครับใครที่มีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนได้ใครที่ไม่มีนะครับใครที่กดลิงก์ของผมมันก็จะเด้งขึ้นมาให้อัตโนมัติหลังจากนั้นกดลงทะเบียนแล้วก็ไปรับเงิน10 USDT แบบฟรีๆได้เลยครับพอดูโอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละเนาะสำหรับงานนี้นะครับก็มันน่าเล่นอยู่นะครับตรงที่ว่าเราเทรดตามเจ้าถ้าเทรดพลาดเทรดไม่ได้นะครับเจ้าก็จะคืนเงินให้เรานะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ